หมวยสุภาภรณ์เปิดตัวหวานใจสาวหล่อพร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดใหญ่ ยอมเปิดตัวหวานใจสาวหล่อรุ่นน้องแล้วสำหรับสาวหมวยสุภาภรณ์ที่ล่าสุดออกมาโชว์หวานกับคุณตุ้ยแฟนสาวหล่อวัย สี่สิบเอ็ด ปีหมวยอายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งคุณตุ้ยทำงานเป็น post producer เบื้องหลัง production การทำโฆษณาในบริษัทผลิตโฆษณาชั้นนำของประเทศการงานดีเรื่องราวความรักของหมวยกับคุณตุ้ยจากแฟนคลับสู่คนรักคุณตุ้ยติดตามข่าวของหมวยที่ชีวิตลำบากมากในตอนนั้นก็สงสารและอยากช่วยเหลือจึงหาทางติดต่อไปในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งจนได้คุยกันและได้ช่วยเหลือดูแลกันผ่านไปสามเดือนคุณตุ้ยก็ขอหมวยเป็นแฟนแต่หมวยบอกว่าเธอไม่อยากเสียใจกับความรักอีกแล้วถ้าจะรักเธอขอให้จริงจังและจริงใจเธออยากเจอรักแท้ด้วยความจริงใจของคุณตุ้ยที่รักและพร้อมดูแลจึงให้คำมั่นสัญญาด้วยการคุกเข่ามอบแหวนมั่นให้เป็นแหวนเพชรเม็ดใหญ่ประมาณหนึ่งกะรัตราคากว่าครึ่งล้านเป็นแหวนที่หมวยไปเลือกเองการมั่นในครั้งนี้มีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายก็รับรู้ด้วยเรื่องราวของความรักพี่หมวยที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เธอกลับมามีความสุขและมีรอยยิ้มอีกครั้งเหมือนได้ชีวิตอีกครั้งดีใจกับหมวยจริงๆขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ